ของแท้ต้องเป็นแพ็กเกจแบบกะโหลกกะลาอย่างนี้นะจ๊ะ
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เกมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับทรีทเมนต์ตัวหนึ่งที่ดังในโลก TikTok World นางซอกอก็ไม่พลาดที่จะเป็นเหยื่อทางการตลาดณจุดนี้นะคะ ก็กดจึ๊กเข้าไปในนั้นแล้วก็กดสั่งซื้อหลายคนที่เล่นในแบบ TikTok จะเห็นกันแล้วล่ะ แต่นี่คือเกมเอามารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่าหน้าตามันเป็นยังไงเนาะแต่แดน หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ถ้ากระปุกแพคเกจจิ้งเป็นแบบว่าหรูหรากว่านี้คือเป็นของปลอมนะครับ ตัวนี้มันจะมี นมม้า ชื่อมันก็บอกอยู่เนาะว่า Horse Milk ก็
คือมีส่วนผสมของนมม้า argan oil ใบกิงโกะ สารสกัดจากแอปเปิลเขียว แล้วก็เคราติน วิตามิน B5 อัดแน่นมาอยู่ในปริมาณ 500 มิลลิกรัม หรือครึ่งกิโลนี้ในกระปุกนี้นะ
ราคาข้างกระปุกมันเขียนว่า 590 แต่ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นลองเข้าไปดูในไลน์ของมัน มันจะมีกระปุก ถ้าซื้อ1กระปุกอ่ะ 390รู้สึกว่าถ้า2กระปุก 700 3กระปุก 1,000 บาท ของแท้ต้องเป็นแพ็กเกจแบบกะโหลกกะลาอย่างนี้นะจ๊ะ เขาการันตีมาโดยเจ้าของแบรนด์ว่าของแท้ต้องแบบว่า แพ็กเกจต้องดูร้อนเงินเท่านั้น มาดูตัวเนื้อทรีทเมนต์ข้างในกันเลย โอ้โห นึกว่า Dairy Queen ทรีทเมนต์นี่คือเกมจะมาพูดว่ามันดียังไงบ้าง แล้วก็มันมีข้อเสียยังไงบ้างนะคะ โอเคสำหรับผมเนี่ย อันนี้คือผมเกมสระแล้วก็ใช้ได้ความร้อนนะ อันนี้ใช้ได้ความร้อนเป่า ไม่ได้ผ่านการหนีบ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ย หลังจากที่ใช้ แชมพู แล้วก็ใช้เคราตินตัวเนี้ยทรีทเมนต์ตัวเนี้ยหมักผม ผมที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนี่ยมันรู้สึกได้นะว่าแบบผมเรานุ่มลื่นขึ้นไม่พันกัน แต่ถามว่า เคลมว่าแบบว่าผมขาดไหมผมเวลาสระผมแล้วผมไม่ขาดหลุดร่วงเป็นไปไม่ได้มันไม่จริง อันนี้คือพูดตามตรงเลยบอกเลยว่าคนเราอ่ะปกติคนเราผมของคนเรา มันจะร่วงวันหนึ่งอ่ะ50 เส้นถึง100 เส้นเลยนะ แต่อันเนี้ยมัน ก็หลุดร่วงบ้างแต่เกมก็ไม่เคยไปนั่งนับว่าวันนี้ ผมฉันร่วงไปกี่เส้นหรืออะไรยังไงก็ไม่ได้นับอะผมนุ่มลื่น ไม่ชี้ฟูแต่บริเวณปลายผมที่ว่า มันแห้งกรอบอยู่ มันก็ยังดูกรอบอยู่เหมือนเดิมนะ เห็นไหม มันก็ยังดูเป็นไม้กวาดอยู่ เนาะ ก็ประมาณนี้ แล้ว ก็ถือว่าเป็นคลิปแบบประกอบการตัดสินใจนะสำหรับ TikTok World อยู่ในโลก TikTok แล้วดูเห็นอันเนี้ยบ่อยๆ แล้วก็แบบจะซื้อมาใช้ดีหรือไม่ ซื้อดีวะ ก็ลองเอาคลิปเกมไปประกอบการตัดสินใจดูแล้วกันเนาะว่า คือแบบแล้วกลิ่นมันก็คือติดผมแบบ หอม แต่มะพร้าวหอมกว่า มะพร้าวติดทนกว่า แต่ไม่ได้กลิ่นมะพร้าวแค่นั้นเอง กลิ่นมะพร้าวทรีทเมนต์มะพร้าวติดทนกว่า แต่ไม่ได้กลิ่นมะพร้าว โอเคเนาะ เข้าใจกัน แล้วก็อะไรอีกอะ แล้วเรื่องราคาอันนี้แพงกว่า แต่ก็ปริมาณก็ครึ่งกิโล แล้วก็ไม่ใช่เนื้อเหลวเปลวเหมือนตัวทรีทเมนต์มะพร้าวเนาะ ก็ใครที่ลองใช้แล้วแล้วเป็นยังไงลองมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะว่ารู้สึกยังไงบ้างกับHorse Milk ตัวนี้ทรีทเมนต์ Horse Milk ตัวนี้ว่าใช้ดีหรือไม่ดี แต่ไม่เห็นเรื่องยังสัมผัสไม่ได้เนี่ยจะหมดกระปุกเนี่ยยังสัมผัสไม่ได้นะว่าผมยาวเร็วไหมหรืออะไรยังไง คือได้มาคือเกมลองใช้แชมพูแล้วก็ลองโปะเลยโปะ บนหลังศีรษะเลยอะโปะแล้วก็เริ่มนวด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 หมักไว้เลย แล้วก็ล้างออก โอเค ตอนแรกคิดว่าแบบ กลัวจะเป็นแบบล้างไม่ออกเข้าใจปะแต่ก็คืออยากรู้อยากทดลองก็เลย ทดลองปรากฏว่าโอเคไม่มีซิลิโคนจริงๆหัวไม่มัน ข้ามวันข้ามคืน ก็คืออยู่ได้โอเคเลย ก็ใครมีอะไรสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามได้นะคะ หรือแอดไลน์เขาเราไปสอบถามเขาโดยตรงดีกว่า ได้ความรู้ ชัวร์ๆแน่ๆนอนๆกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วกับทรีทเมนต์นมม้านะคะ ดูผมดิ ถามว่าเงาก็เงานะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ